เรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อปลายปีที่แล้ว
พี่ปอยได้เห็นข่าวไหมคะที่แบบมีอักษรย่อ
ใช่
ว่าแบบคู่รักบางคู่รักเลิกกันแล้วเขาโยงมาที่เรา
อา ครับ
หลายคนก็เลยแบบจับตามองว่าตอนนี้คือความสัมพันธ์ยังไงคะ
ก็ ผมว่าถึงวันนี้ก็น่าจะ เรียกว่าไงดี เรียกว่า พร้อมแล้วกันคือสุดท้ายแล้วผมเชื่อมาตลอดว่า ผมก็เป็นคนหนึ่งที่ ถูกสัมภาษณ์เรื่องนี้มาตลอด แม้จะไม่ใช่เรื่องของตัวเองก็ยังโดนอยู่ดีอะไรเงี้ยแล้วผมก็จะยืนยันกับทุกๆคนมาตลอดว่าเฮ้ยสุดท้ายผมมองว่าสิ่งเนี้ยมันเป็นเรื่องส่วนตัวความจริงแล้วอะ ผมไม่ได้มีความ ประสงค์ที่จะออกมาป่าวประกาศเลยแต่ว่ามันไม่ใช่เรื่องที่เราปกปิดคือถ้าพี่ๆวันนี้ถามผมก็พร้อมที่จะตอบว่า ใช่ครับจริงๆแล้ว ทั้งผมแล้วก็ เราได้ตัดสินใจร่วมกันแล้วกันที่จะแบบ ถอยความสัมพันธ์ ออกมาก่อน ใช่
ซึ่งการคุยกันของทั้งคู่ก็คือโอเคใช่ไหมคะ
คือสุดท้ายแล้วอะครับ เราไม่ได้มีปัญหากันแล้วกันแต่ว่ามันมาจากการที่ผมยอมรับว่า เราเองก็โตขึ้นเรื่อยๆทั้งคู่แล้วมันก็มาถึงจุดที่ เราไม่มีใครรู้อนาคตเนาะว่าเราจะเติบโตไปในทางไหนแล้วมันก็อาจจะมาถึงวันที่เรารู้สึกว่า เรา เติบโตไปในทางที่ อาจจะไม่ได้ตรงกันเสียทีเดียวซึ่งมันก็เลยเป็นจุดที่ ผมไม่ได้มานั่งโทษว่า ใครผิดเลยอะ แล้วเราก็มั่นใจกันทั้งสองฝ่ายว่าเฮ้ย เราอยากเก็บโมเมนต์ดีๆไว้แล้วก็ เราเต็มที่แล้ว
ตอบว่ามันยากไหมครับเพราะว่านอกจากความรักก็มันมีความผูกพันตั้งแต่เพื่อนจนมาเป็นแฟนกันแล้วจนมาตรงนี้
ก็ไม่ง่ายหรอกครับ เพราะว่า สุดท้ายแล้ว มันก็ไม่ได้แปลว่าเราจะ ไม่รู้สึกอะไรเลยแล้วกัน
ระยะเวลามันอาจทำให้คนเองรู้สึกเสียดายกับความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะต่อ
คือสุดท้ายแล้วการที่เราพูดว่าเราทำเต็มที่แล้วอะครับ มันไม่ใช่เรื่องที่เราจะเสียดายหรอกเพราะว่าเราตัดสินใจกันมาอย่างดีเราคิดกันมาอย่างดีแล้วเราไม่ได้เริ่มต้นจากการที่มันมีปัญหาอย่างที่ผมบอก คือสุดท้ายแล้วอะ เราโตมาด้วยกันแหละครับ คือการที่เราถอยนี้สุดท้ายแล้ว เราก็คง ยังอยากที่จะเป็นเพื่อนกันอยู่
แต่ตอนนี้ดูเหมือนพี่ต่อก็ ยัง
คือ
ไม่เป็นไรพี่ต่อโอเค
ไม่เป็นว่าคือ ผมสรุปเป็นว่าการที่คนเราจบกันด้วยดีอะครับ มันไม่ได้แปลว่าเราไม่รู้สึก
โอเค โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณมากนะ
ขออนุญาต